อ้าวกรรมการส่องไปงัวครับกรรมการส่องไปงัว เอางัวต่อต่อเขานะงัวต่อต่อเขานะ ดำนี่มาดำนี่มา ดำนี่ไปแดงจี้ไปยอดนะครับแดงจี้ไปยอดไว้ ดำเจ้าสมุทรเป็นดำนะครับม้ามืดเป็นดำนะ นิลงามสิงหราชเดโช งอน่านเป็นไฟแดงนะสมาชิกนะแอดมินสลับ ชื่อนะครับ แดงท่อไปแดงท่อไปแดงท่อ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  ยังบ่พ้นครับดำมิดมาดำมิดมา ดำเดียม ฝุ่นตลบอบอวนเลยสมาชิก แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวาครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ ดำเจ้าสมุทรเป็นน้ำเงินนะเป็นน้ำเงินเป็นไฟดำนะครับ น่านเป็นแดงพะเยาเป็นน้ำเงินครับ ไอ้แดงนี่ไปดำนี่มา เนื้อตัวได้กันทรงเข่าทรงเดียวกันเลยครับกว้างยาวน่าจะเท่ากันนะครับคู่นี้กว้างยาวน่าจะเท่ากันครับ ไอ้ดำพิดไป ดำทั้งคู่นะครับดำทั้งคู่นะ แต่น้ำเงินนี่มันเป็นนินนะนินมันจะขนเงาขนเลี่ยมนะครับ ไอ้ดำนี่ไป เอ้ยแดงขี้มาแดงขี้มาแดงขี้มา แดงขี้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  แดงเข้าไป เปลือกตา ตัวดำนี่เริ่มมีน้ำแดงไหลจิบจิบนะครับไหลจิบจิบนะ ถือหัวเท้าอยู่ครับหัวถือหัวเท้าอยู่ ราคาอยู่ตัวดำนะราคาอยู่ตัวดำ ลูกที่นะตัวดำลูกที่นะครับ ดำลูกที่ตัวแดงเดินทางนะครับตัวแดงเดินทางนะ ชื่อสลับกันนิดหน่อยนะครับ ขอประทานอภัยตัว เอ้ยแดงนี่มาดำนี่ไปดำอัดไป ไอ้แดงว่าจะได้แดงว่าจะได้เอ้ยเอ้ยแดงดูบดีนะแดงดูบะไข่งามนะครับดำมักไปดำมักไปดำดิ้มดำดิ้มดำรอมาดำรอมา ดำอัดมา เฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงว่าไง ไอ้แดงนี่มีถอยนะถอยยาวนะแดงถอยยาวนะแดงถอยยาวนะดำจี้ไปดำจี้ไปแดงยอมแดงยอมแดงยอมแดงวิ่งแล้วแดงวิ่งแล้ว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวนะดำได้มาเดียวนะ โอ้ ตรง หูนะครับก็โห บ้องหูนี่โดนทิ่มไปน้ำแดงไหลนะน่าจะเจ็บนะครับเจ็บนะ ว้า บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ บ่น่าจะมีปัญหานะครับ ดำรอชูเบอร์ดำรอชูมือ ดำรอชูดำรอชูดำรอชู มันน่าจะมีปัญหานะเจ็บนะครับเจ็บนะ ดำต่อ ม้วนเดียวนะครับม้วนเดียวเลยนะ ดำรอชูมือดำรอชูมือ อ่าดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลย ห้านาทีนะครับห้านาทีนะ ฝ่ายน้ำเงินนะครับดำเจ้าสมุทรนะม้ามืดไข่โคนรชาติภูซางนะครับ